นี่พามาเก็บมะเม่าป่า เอาไปตำ แซ่บนะคะเนี่ย พวงเป็นพวง เป็นปุกเป็นหวานะคะ
นี่มันเป็นโพงดี
ปุกเป็นปุก เออ อ่ะถ้าสุกมันก็จะประมาณเนี้ย ถ้าสุกเข้มมันก็จะหวาน เนี่ยมันก็จะดิบๆสุกๆนะคะในผลไม้ป่านะคะ วิตามินซีสูงนะคะ อันนี้ก็เรียกมังเม่าป่านะคะ วิตามินซีสูงนะคะเนี่ย เปรี้ยวอย่าบอกใคร นะคะเห็นไหม เปรี้ยวอย่าบอกใคร นะคะลูกสุกก็มีนะคะ สีออกม่วง บักเม่าป่า เนี่ย พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเก็บพอประมาณ แล้วเรามันแก่จัดอีกหน่อยค่อยมาเก็บนะคะอันนี้จะไปตำ
ต้องแก้ผู้ผมจะเจ็ดไปวันพอ ทำพริกนี้
อาทิตย์หน้าจะพามาเก็บน่าจะสุกละ
เอาไปตำ
วันนี้จะพาทุกคนกินตำบะเม่าปลานะเจ้า เก็บสดๆจากต้นมาเลยเนาะก็เดี๋ยวจะไปล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็ไปตำนะเจ้าอันนี้เป็นบะเม่าสายนะเจ้าบะเม่าก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะบะเม่าตาควายบะเม่าสายนะเจ้าแล้วก็มีแหมหลายบะเม่าเนาะแต่ส่วนที่อันในรูดอยู่ตรงนี้คือบะเม่าสายนะเจ้าพวงจะน้อยๆเมล็ดจะเล็กๆนะเจ้าถ้าลูกดิบนี่ก็จะเปรี้ยวจี๊ดอะเปรี้ยวสาแก่ใจข้ายิ่งนักเลยนะเจ้านิยมเอาไปตำนะเจ้าหรือว่าคลุกแจ่วเนาะ อ่า ส่วนถ้าแก่จัดนี่ก็จะลูกเป๋นสีม่วงๆนะเจ้า ถ้ากะแก่จัดไปเลยก็จะมีรสชาติ ไอ้ หวานนะ หวานอมฝาดหน่อยๆนะเจ้า แต่ถ้าลูกยังดิบๆนี่ก็จะเปรี้ยวอะ อมฝาดหน่อยๆนะ บ่ถึงกับฝาดนะเจ้า แต่ติดฝาดน้อยๆนะคะ คือเอกลักษณ์ของมะเม่านะเจ้า วิตามินซีสูงนะเจ้า อันว่าถ้ามันสุกนะ สุกแก่จัดนี่อันจะเอามาดองเหล้าทำเป๋นไวน์นะเจ้า อันนั้นค่อยว่านะเจ้า รอมันสุกก่อนเนาะ แหมสักสิบวันนี้น่าจะสุกแล้วนะเจ้า แต่อันนี้ยังดิบอยู่เนาะ วันนี้อันจะเอาตำบะเม่านะเจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะไปล้างน้ำทำความสะอาดนะเจ้า อันนี้ก็ตำเสร็จเรียบร้อยนะเจ้า อ่า ก็ตำใส่พริกหอมกระเทียมกะปิปลาหาน้ำตาลให้น้อยนี่แหละเจ้า ไป ไปชิมตำบะเม่าด้วยกั๋นว่ารสชาติมันจะเป๋นจะใด อ่า ทุกคนนะ พากิ๋นตำบักเม่านะเจ้า เก็บกั๋นมาตะวานะ เป๋นพวงเป๋นพวงนะคะ อันนี้บักเม่าป่านะเจ้า บ่ใจ้บักเม่าต๋าควายนะ อันนี้บักเม่าสาย บักเม่าป่าเหมือนกั๋นนั่นแหละ แต่เป๋นบักเม่าสายนะคะ ตำใส่น้ำปูนะเหมาะขนาดเนี้ย ง่วงๆ ในต๋าเป๋งลึงอะ อืม ค่ะ สะแก่ใจ๋ อืม เฮ้ย มันยังบ่ค่อยสุกเตื้อนะคะ เปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ แต่บ่ขนาดเปรี้ยวจี๊ดนะ มันก็อมหวานน้อยๆ เนี่ย อืม นี่ค่ะ บะเม่าสายนะคะ <laughs> อืม